BLACKPINK โดนแซวหลังโผล่เดินตลาดกับคุณแม่ ยังคงมีภาพความน่ารักสดใสออกมาให้ได้ติดตามกันรัวๆเลยล่ะครับสำหรับนักร้องไอดอลสาวชื่อดังอย่างลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK หลังมาทำการแสดงคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok Encore ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานกับเพื่อนๆวง BLACKPINK เพราะลิซ่ายังคงใช้ชีวิตอยู่ที่ไทยกับครอบครัวล่าสุดมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้พี่ๆชาวไทยได้แซวกันอีกครั้ง หลังมีคนถ่ายภาพและคลิปของลิซ่าตอนไปเดินปากคลองตลาดกับคุณแม่มาได้ เพราะแม้จะเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงระดับโลก แต่ก็ต้องตื่นเช้ามาช่วยแม่ถือของ เอาเป็นว่าพี่ๆชาวบลิงจะแซวกันว่ายังไงบ้างนั้นไปฟังกันเลยครับ โดยโพสต์ดังกล่าวได้ระบุข้อความว่าลิซ่าไปซื้อดอกไม้ปากคลองตลาดถือของเต็มมือไปหมดไม่ว่าคุณจะดังระดับโลกแค่ไหน คุณก็ต้องตื่นเช้ามาเดินตลาดช่วยแม่กับป้าถือของ เด็กไทย 100% ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่